ไม่ตรงแล้วฮะ บ่ต้า
ครับแม่
ไม่ตรงแม่ว่าหั่น
ครับ มันยาว
พี่มาลำต้นนี่บาดนี่ อันแม่ไปเบิ่งซองเบิ่งแล้วนะ มันอยู่ทางเฮาต้นนั่นแดนนั่น
ลำเลยเนาะแม่
เออ แม่ไปซองเบิ่งอยู่แจพุ่นแล้ว
สิประมาณจักขอนจังสิพอ แม่ว่า
สามสี่ขอนพุ่นแหล้ว
ลูกกะกาบ่ถึก บ่ได้เลื่อยไม้โดนแล้ว นี่เอาผ้ามา ผ้ามาตีงาน
มันสิมีต้นแดงต้นหนึ่งใกล้ๆ แดนนั่น ก้ำกึ่ง
ครับ
ตัดไปเฮ็ดอันเสากระเทิบ <laughs> สิบ่ได้อยู่บ่
อ๋อ นี่บ่แม่
หืม
ตัดต้นนี่บ่
เออ
ถามยายอ่าน เพราะว่าเพิ่นเป็นพี่น้องกับยายอ่าน
ขอนำยายอ่านว่าติ อันนี้ก็อยู่อันติดหลักพอดีนี่ อันนี้
ต้นนั้น คอแลนนี่บ่
ต้นหว้านี่บ่ คอแลนหรือหว้านี่
คารินครับ คอแลน
บ่ อันนี้ก็ 50 50 ต้นนี่ โอ้ เพิ่นเป็นญาติยายอ่านบ่
ครับ แม่นครับ ตาทอง
โตสิวัดเอาส่วนใด ส่วนยาวมันบ่หั่น
ถ้ามันได้ระยะตรงก็สิเอาไว้เฮ็ดตรงนะแม่ก่อน
6 เมตร 20 6 เมตร 10 ก็สิบ่ได้อยู่บ่
เพราะว่าเพื่อแค่ 4-5 เซนก็ได้
6 เมตร 15 จังซี่เนาะ เผื่อไว้ ย่านมันตก มันขึ้นอยู่กับว่าสิเอาอัน <laughs> หยังก็ข้างนอกหรือข้างใน <laughs> กันข้างในก็สิเหลือก็สิโผล่ไปอยู่ โอ้ งามขนาดเลยเว้ยตา นี่ได้แล้วนี่เฮ็ดตรงเลยอันนี้ ทำตรงเลย
เลื่อยเข้ามาให้พ่อเด้อ แต่ก้อนไว้ แค่ตัวฝา
ได้เทิงฟืนได้เทิงอันไม้ไปเฮ็ดบ้าน ไกลแล้วนี่แม่ว่า <laughs> ไกลหก
เลื่อยอัน เฮ็ดอันนั้นสะยั่วได้ ตรงอะนะ อันสะยั่วของน้ำ เพราะว่ามันสิได้อยู่
วาง 3 เมตร 50 บ่
สองสามตัวอยู่ อยู่สองตัวอยู่
3 เมตร 50 บ่ กระเทิบห้องน้ำนะ
ครับ 3 เมตร 50 ก็ค้อนมันเอายื่นออกไปทางนั้นจัก 50 เซนก็พอนะแม่เนาะ
บ่ต้องเอายื่นไปเลย
ครับ
แม่จับให้
3 เมตร 50 มันก็สิเป็น 4 เมตร ไม้สะยั่วขึ้น
เท่าไหร่ เท่าใดนะ
4 เมตรครับ แม่จับนี่
เอา 4 เมตรบ่
ตลับเมตรสุด ได้งามๆเลย 6 เมตรนะ
เอาพอดี 6 เมตร 6 เมตรปลายจักหน่อย
เมตร 6 เมตร 6 เมตร 20
ฟันเลย ตัดไปได้แล้วนี่ อันนี้แหละเขาเอิ้นตรง ประมาณ 5
ปลายมันก็ได้สะยั่วสองตัว
เออ ตรงประมาณห้าหกโต
ครับ ต้องเลยแป้นที่หนาๆเอาเนาะแม่เนาะ จำอยู่ดอกแป้นมาดู
เฮาตัดไว้แล้ว เฮาก็ไปปั๊มต้นนั่นเลย ไม้กรุง ไม้กรุง เอ้า <laughs> เอา บ่มาได้อยู่บ่ 3 เมตร 50 ตลับเมตรอยู่ไสนาง เออ พอแล้วมั้ง วัดดู วัดดู 3 เมตร 50 3 เมตร 50 ได้ละมั้ง เออ วัดไป เออ ลากไปสิได้ตัดจึ๊ดลง สร้างแม่ <laughs> เออ ได้บ่ ลุ้น ลุ้น เอามือทาบไว้นำ ตัวเอาเกาะแล้วตัวก็เอามือทาบไว้กับกกไม้นำ
ตึงไว้ไหม
เอามือตึงไว้นะกับกกไม้ เออ เออ เอามือเน้นไว้นำ เออ พอดีบ่ตา
ครับแม่
เอาเลย ตัดไว้เลย นั่นแหละ อันนั้นแหละเป็นสายยัวแหละหั่น ได้อย่างน้อยๆก็ต้องสองโตเลยหั่น
แม่นครับ
สายยัวต้องใส่สามโต สายยัวห้องน้ำ เรียบร้อย